สวัสดีครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ พบกับช่างบาสขายอะไหล่ sonic นะครับ รีวิวอีกคัน sonic ตัวใหม่สตาร์ทมือสีแดงนะครับ อันนี้นะครับเป็นเครื่องเดิมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแต่ง ให้ เข้ากับยุคสมัยนะครับ มีการปาดเบาะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นท่อพานะครับ เป็นท่อพานะครับ เอกสารครบโอนป้ายมีเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เครื่องฟิตให้ใหม่คาบูเป็นคาบูเดิม ระบบเดิมท่อบำบัด ท่อยางอะไรเดิมโรงงานนะครับ ระบบนะครับ ระบบน้ำมันอะไรต่างๆ ระบบไฟนะครับ เดิมโรงงานนะครับ ตรวจเช็คแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถก็เป็นชุดสีแท้ ทั้งคันนะครับ ก็มีเบิกให้ใหม่แค่อกไก่แล้วก็ขายึดนะครับ ส่วนนอกนั้นแท้นะครับ เบาะปาดนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ของเดิมนะครับ เปลี่ยนน็อตให้ใหม่นะครับ สวิงอาร์ม ทำสี 2K ให้ใหม่นะครับ แล้วก็ยางรองสวิงอาร์มเบิกให้ใหม่นะครับ เกียร์เดิมนะครับ ซิดๆนะครับ เบ้าแน่นๆนะครับ นี่นะครับ ตัวบังโซ่ก็อยู่นะครับล้อดำนะครับ เบรกหน้าหลังนะครับ ตรวจเช็คไล่ระบบให้ใหม่เช่นเคย เปลี่ยนผ้าเบรกให้ใหม่นะครับ เป็นแท้ติดรถแต่ว่าเปลี่ยนชุดซ่อมไล่ระบบให้ใหม่นะครับ สวิตช์สตาร์ทมือก็เบิกให้ใหม่นะครับปลอกแฮนด์อะไรเบิกให้ใหม่นะครับ เบ้ากุญแจเป็นแท้นะครับ เปิดเบาะล็อกคอได้นะครับ เครื่องยนต์เป็นลูกเดิม ไม่แน่ใจน่าจะ standard ไม่ standard ก็ 0.50 จำไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเป็น standard ไซส์มาตรฐานของโรงงานอยู่นะครับ ไดสตาร์ทก็ เปลี่ยนแปลงถ่านให้ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เปลี่ยนน็อตให้ใหม่นะครับ พักเท้าเดิม สภาพดีนะครับ ท่อเป็นท่อผ่านะครับ เสียงเล้าๆนะครับ ไม่ดังมากนะครับ นิ่มๆ ก็อันนี้ก็เก็บ ตรวจเช็ค เก็บสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับ แต่ว่าทำเป็นทรงเดิมนะครับ เน้นใช้งาน เน้นขับใช้งานนะครับ ก็คือ ได้ทั้งใช้งานได้ทั้ง ซิ่งนะครับ เพราะว่า มันทรงมันเริ่มจะแบบก้ำกึ่งนะครับ ถ้าใส่เกียร์โยงใส่อะไรก็เป็นแนวซิ่งได้สบายๆครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็จะทำเป็นทรงนี้เผื่อเป็นคนที่ทางเลือกเน้นขับใช้งานด้วยนะครับ เน้นความคล่องตัวนะครับ พักเท้าเดิมนะครับ ไม่ใส่เกียร์โยงนะครับ ลืมบอกไปนะครับ อันนี้สีตรงเล่มนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ แบตเตอรี่ก็เบิกให้ใหม่นะฮะ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยรู้สึกว่าจะหน่วงหน่วงนิดนึง แต่ดังนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ซึ่งเดียวนะครับ นิ่มๆนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ เงียบกริบ นะครับ ตรงนี้นะครับสวยๆนะครับ ขับดีนะครับอัตราเร่งดีนะครับ คาบูเดิมก็จริงแต่ว่า ผมมีการปรับตั้งแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับตามสไตล์ผมนะครับ นี่นะครับทรงรถประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับ ล้อดำดุๆนะครับ บวกกับสภาพตัวรถที่มันดูคลีนๆอยู่แล้วนะครับเรียบร้อยเรียบร้อย ไฟต่ำไฟสูงติดนะครับไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟท้ายติดนะครับไฟเบรกติดนะครับนี่นะครับ เราจะเน้นอยู่แล้วนะครับเรื่องพวกระบบไฟนะครับ นะนิ่งๆเลยนะครับ นิ่งๆเลยนะครับไม่มีแบบ ปืดๆปัดๆไม่มีอะไรนะครับ สตาร์ทเท้าก็ง่ายนะครับ ใครที่ชอบแนว hardcore นะครับสตาร์ทเท้าก็ นี่นะครับ ตั้งใน stand ต้องระวังหน่อยเดี๋ยวรถคว่ำ นี่นะครับ นี่นะครับสตาร์ทง่ายนะครับ ถ้ารถมันอยู่ในพื้นเนี่ยมันจะสตาร์ทง่ายแต่ใน stand มันยุบตามแรงสตาร์ท โอเค รอสวยๆแบบเดิมๆกันไปนะครับ ตรงปกบอกเลย